สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำไตวายเฉียบพลัน สี่ อาการเตือนที่คุณควรรู้นะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคไตวายเฉียบพลันคือโรคนะครับที่การทำงานของไตของเราเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วแบบเฉียบพลันขึ้นมา อาจจะเกิดจากสาเหตุใดๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเกิดจากยาการติดเชื้อหรือว่าเกิดการอุดตันที่ท่อทางเดินปัสสาวะของเรานะครับก็ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันขึ้นมาได้ ต้องบอกเลยครับว่าถ้าไตวายเฉียบพลันขึ้นมาแล้ว แล้วเราไม่รีบรักษานะครับมีโอกาสทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำนะครับว่ามันมีอาการเตือนอะไรบ้างนะครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าไตของคุณอาจจะวายเฉียบพลันแล้วก็ได้ จะได้นำไปสังเกตอาการของตนเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอาการอะไรบ้างครับ อาการที่หนึ่งปัสสาวะลดลงนะครับไตมีหน้าที่ในการปรับสมดุลน้ำสมดุลเกลือครับแล้วก็มีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายในรูปปัสสาวะครับถ้าไตของเราเกิดการวายเฉียบพลันขึ้นมานะครับการทำงานของไตลดลงแบบรวดเร็วนะครับก็จะทำให้ไตเนี่ยไม่สามารถที่จะขับน้ำออกจากร่างกายได้ส่งผลทำให้ปัสสาวะของเราเนี่ยน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆครับดังนั้นลองสังเกตดูครับถ้าเราปัสสาวะไม่ออกนะครับแบบเฮ้ยทำไมวันนี้มันไม่ปวดเลยนะครับทั้งวันเนี่ยนะครับปัสสาวะออกมาน้อยกว่าหนึ่งร้อยซีซีลงไปแบบนี้นะครับอันนี้ให้สงสัยว่าเฮ้ยไตของคุณอาจจะมีปัญหาแล้วก็ได้ครับอาการที่สองตัวบวมนะครับเมื่อไตของเราวายเฉียบพลันขึ้นมาครับความสามารถของไตในการขับน้ำออกจากร่างกายเนี่ยก็จะลดลงครับส่งผลทำให้น้ำเนี่ยมันคั่งเข้าสู่ร่างกายของเราครับและอวัยวะแรกนะครับที่จะบวมนั่นก็คือขาของเรานั่นเองสังเกตง่ายๆครับที่หน้าแข้งของเรานะครับถ้าหน้าแข้งของเราบวมทั้งสองข้างแบบนี้เอานิ้วชี้กดลงไปแล้วบุ๋มนะครับอันนี้ให้สงสัยครับว่าเฮ้ยเราอาจจะมีปัญหาที่ไตแล้วก็ได้นะครับและถ้าเราไม่ได้แก้ไขนะครับจากขาเนี่ยมันก็จะบวมขึ้นมาเรื่อยๆครับท้องอาจจะบวมนะครับตาบวมหน้าบวมคอบวมได้แบบนี้อันตรายนะครับแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปครับข้อที่สามคลื่นไส้อาเจียนมากนะครับปกติไตมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายนะครับเมื่อไตวายเฉียบพลันก็จะทำให้ความสามารถในการขับของเสียออกจากร่างกายเนี่ยลดลงครับทำให้ของเสียคั่งอยู่ในเส้นเลือดของเราครับเมื่อเลือดนะครับไปเลี้ยงที่สมองนะครับไอตัวของเสียก็จะทำให้สมองของเราเนี่ยตื้อแล้วก็มึนนะครับทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเยอะครับดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับถ้ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากๆโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับแม้ว่าจะพักแล้วนะครับทานยาแก้คลื่นไส้แล้วอาการก็ไม่ดีขึ้นร่วมกับมีอาการตัวบวมขาบวมด้วยแบบนี้นะครับให้สงสัยครับว่าไตของคุณอาจจะมีปัญหาหรือว่าไตวายเฉียบพลันแล้วก็ได้แนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับ อาการที่สี่หอบเหนื่อยนะครับไตมีหน้าที่ในการปรับสมดุลกรดและก็เบสในร่างกายครับเมื่อไตของเราวายเฉียบพลันขึ้นมาครับก็จะทำให้เลือดของเราเนี่ยเป็นกรดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเลือดของเราเป็นกรดเนี่ยจะส่งผลทำให้ร่างกายของเรามีอาการหอบนะครับหอบเหนื่อยหอบลึกขึ้นมาครับอ่าแล้วก็ดูสังเกตอาการอื่นๆร่วมด้วยถ้ามีอาการหอบนะครับตัวบวมขาบวมนอนราบไม่ได้คลื่นไส้อาเจียนเยอะแบบนี้ครบทุกอาการเลยครับให้นึกถึงเลยครับว่าคุณอาจจะเป็นไตวายเฉียบพลันแล้วก็ได้อย่ารีรอนะครับแนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับและนี่คือทั้งหมด สี่ อาการเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าไตของคุณอาจจะวายเฉียบพลันแล้วก็ได้สำหรับใครไม่เวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้ทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งครับปัสสาวะลดลงนะครับข้อที่สองมีอาการตัวบวมขาบวมข้อที่สามคลื่นไส้อาเจียนมากครับแล้วก็ข้อที่สี่มีอาการหอบเหนื่อยหอบลึกนั่นเองนะครับแนะนำเลยครับลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับหากมีอาการใดอาการหนึ่งแล้วไม่มั่นใจครับแนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยก่อนนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับตอนนี้หมอหมีมี ไลน์ Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยครับเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันในทุกๆวันครับเพื่อรับความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพครับแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย